สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณดู หนึ่งคน ทักทายได้นะคะ คนดูหายไปไหนหมดเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูสองคน สวัสดีคนดูสามคนค่ะ พูดคุยได้นะคะ สวัสดีคนดูสี่คนค่ะ พูดคุยได้นะคะ ทักทายได้ค่ะ คุยกันหน่อยเพื่อนๆ ถ้าไม่คุยก็จะลงไลฟ์อยู่ แมงเข้าห้องแล้ว แมงเข้าห้องอ่ะ น่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พูดคุยได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ เมื่อกี้คนดูยังอยู่เลย หายไปไหนหมดเนาะ สงสัยพากันหนีไปกินข้าวหมด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูแปดคนไม่ไปไหนยังอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู สิบคนค่ะ อยู่ไหนน่ารักมากเลย มาอยู่อะไรนะ มาอยู่จันไหม ไปทำไมจันอะ เก็บผลไม้เหรอคะ ได้หาแล้วหาตลอด จริงๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูสิบสี่คน ดูแมง แมง แมง แมงมันจะเข้าหูแล้ว อืม แมงเข้าห้องแล้วค่ะ ตอนนี้ ไม่ได้ปิดหน้าต่าง ปิดหน้าต่าง สวัสดีคนดูสิบสี่คนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสมเกียรติหรือเปล่า มีคนดูสิบเก้าคน ยี่สิบคนแล้ว ของแท้พี่ ของแท้ อะหยังของแท้เนาะ ของแท้ อะไรของแท้ ใคร ใคร ใครบอก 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 ยังไม่ได้บอกเลย ใครบอก น่ารักขอบคุณค่ะ จะทำอะไรครับ จะทำอร่อยแล้วจะทำอร่อยล่ะ ขายอะไรเหรอครับ ขายอะไร ไม่ขายค่ะ ไม่ขาย กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไม่ขายอะไรทั้งนั้น สวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู สิบเก้าคน สวัสดีคนดู น่ารักขอบคุณค่ะ อยู่จังหวัดไหน อยู่สุรินทร์ค่ะ พี่อยู่จังหวัดไหนคะ น่ารักขอบคุณค่ะ พอแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบใจให้แน่ นครปฐม อยู่ไกล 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 อยู่ไกลจัง อยู่ไกลจัง สวัสดีคนดู สิบเก้าคนค่ะ ยี่สิบคน ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แฟนมาแล้วข้างหลังอ่ะไม่มาหรอกค่ะอ่ะ อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้ น่าดู ตัวเรา เคยไปมาแล้วสุรินทร์ดีไหมคะ มีอะไรเด็ดไหมที่สุรินทร์อ่ะ นอนได้ยังครับเดี๋ยวก็นอนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนอนนอนฝันดีนะคะ นอนก่อนเลยค่ะ หาวอีกแล้ว หาวหลายรอบ สวัสดีคนดูสิบหกคน แต่ผมจะไปจังหวัด หนองคายไปช่วยน้ำท่วม ดีค่ะ ดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้แต่งตัวไม่ดี เลยอะไรนะ วันนี้แต่งตัวไม่ไม่เด็ดเลย <laughs> อยากเด็ดเหรอ เด็ดอะไรดีเด็ดต้นไม้เด็ด เด็ดอะไรดีวันนี้ มันคุณมาข้างหลัง ตรงไหนอยู่ไหนเนาะอยู่ตรงไหนเนาะ อย่างเนาะห้าพันเนี่ย ยังก็ใครโผล่หัวมาตรงหน้าต่างอะเมื่อกี้สงสัยผีหลอก อย่าหาว่าวเด้อ หาว่าวเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง สวัสดี สวัสดีค่ะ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 คุณบุญรอด มีแฟนยังครับ พี่มีแฟนยังคะ คนดูลดนะเมื่อกี้คนดูต้องสามสิบกว่า ไม่เหลือสิบเก้าคนดู ไปทักทายได้นะคะ ถอดเสื้อได้ปะ เปดาวเอาเปดาวสิจะถอดเสื้อให้ ถอดเดี๋ยวถอดได้ออกจะถอดออกให้เอาเปดาวสิ ดีจ้าดีจ้า ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ พี่น้อง พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พูดคุยได้นะคะสวัสดีคนดูยี่สิบเอ็ดคน ฝนตกกันหรือเปล่าอยู่ที่ไหนกันเนาะกดเรา กอดหน่อยมากุงมากอดหน่อยยังรู้จักกันบ่ น้องอยู่จังหวัดอะไรอยู่สุรินทร์ค่ะ ทานข้าวยังครับทานแล้วค่ะคุณพี่ทานหรือยังคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆน่ารัก เนาะ น่ารักเนาะไอ้อย่างก็ เก่งเลยถอดได้เปล่า อะไรเก่งเลยถอดได้เปล่าบอกว่าเปดาวมาสิเรียกร้องอยู่นั่นเลยให้ถอดนี่ถอดนั่น เคยเสียกระตังเปดาวไหม กันยลักษณ์หรือเปล่า กันทลักษณ์อ่านก็อ่านผิดเนาะ ขอโทษทีจ้า ผู้บ่าวต้น ผู้บ่าวต้น ไหนทักทายเป็นภาษาเขมรสิ สวัสดี ไม่เอาบองประโอนกรุบกรุบคะเนียสีบายเฮ้ย กินแล้วครับ หนึ่งเพลงเฮ้ยบองประโอน บองหนึ่งเพลงเฮ้ย จองดีเอเดอร์ ให้เด็กสรูเพลงเจ สดจ้าสดจ้าสดจ้า คอย เจ้าเด้อครับเจ้า อะไรอะไรสวัสดีครับฝนตกอยู่บอทางสุรินทร์ไม่ตกแล้วครับโปรยโปรยโปรยแล้วก็หายไป สวยขอบคุณค่ะ โสดบ่เจ้าเจ้าโสดบ่เจ้าเริ่มคันแล้วค่ะ แมงแมงเข้าห้อง หาเมียบ่ได้จ้าหาเมียบ่ได้ หาให้ได้สิคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู เมื่อกี้คนดูขึ้นไลฟ์ที่แล้วสี่สิบห้าสิบคน พอไลฟ์สองคนดูหายหมดไม่รู้ไปไหน